สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าไหนช่วยบอกหน่อยสิคะว่าแก่นของการทำออนไลน์เนี่ยคือมันเยอะมากช่วยสรุปให้หน่อยได้ไหมคะสามอย่างว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญและจะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างแรกต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีทางลัดสิ่งที่โค้ชสอนมาทั้งหมดนี่คือทางลัดย่นย่อแล้วแบบบีบเค้นมาให้ที่สุดแล้วสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนคือทุกคนต้องกลับไปทวนเพราะฉะนั้นอย่างแรก คนที่จะประสบความสำเร็จได้คุณแค่ต้องไปเรียนทบทวนซ้ำย้ำบ่อยๆการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จไม่ได้บอกว่าโอเคคุณต้องคอนเทนต์ดี ไม่ใช่คุณต้องทำทุกวันไม่ใช่คุณต้องเอ่อมีวินัยไม่ใช่มันไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อแรกที่อยากจะบอกทุกคนคือกลับไปทวนคอร์ส Personal Branding มีประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบแปดเคล็ดลับที่อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นฟังปุ๊บได้ยินหนึ่งเคล็ดลับเขียนจดวิธีการที่จะทำให้ทุกคนเรียนเราได้ผลคือเวลาฟังไม่ได้ฟังแค่เนื้อหาแต่เวลาฟังเนี่ย ก่อนที่มันจะมาเข้าหัวเราเนี่ยให้เราประมวลแล้วปรับให้มันเป็น apply เกี่ยวกับตัวเรา แล้วเวลาเราจดไม่ใช่จดคำพูดที่เขาสอนแต่จดคำที่ในหัวเราได้ประมวลผลและ apply ลงมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไม่ว่าจะเป็นไอเดียเราจะไม่จดไอเดียที่โค้ชกำลังยกตัวอย่างแต่เราจะจดไอเดียที่ อ๋อแบบนี้เนาะถ้ามันเอามาใช้กับฉันฉันทำแบบนี้นะคะอันนี้คือสิ่งแรกที่อยากจะเน้นย้ำทุกคนเพราะว่าโค้ชเน้นย้ำไว้ว่า สิ่งที่สอน ถ้าเอาไปทบทวนและทำสามเดือน ทุกเคล็ดลับอยู่ในนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ผลอย่างที่สองค่ะให้ทุกคนมี growth mindset ค่ะ growth mindset คืออะไร growth mindset คือ ฉันเปลี่ยนแปลงได้ อ่าบางคนบางคนจะรู้สึกว่า เราจะต้องปรับลุคหรอเราจะต้องแต่งหน้าหรอเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอเสื้อผ้าแบบนี้ไม่ใช่ฉันเลย จำไว้ว่าสิ่งที่เป็นตัวเองมานานขนาดไหนแล้วแต่งหน้าแบบนี้แต่งตัวแบบนี้พูดแบบนี้คิดแบบนี้มายาวนานแล้วสุดท้ายมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเนี้ยแล้วเราอยากเปลี่ยนอะเราเราจะทำแบบเดิมอีกเหรอเราจะเชื่อความคิดตัวเองแบบเดิมอีกเหรอวันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนจะใส่ growth mindset เข้าไปในตัวเองว่าโอเค ฉัน จะต้องทำอะไรเพื่อให้ฉันดีขึ้นนี่คือคำถามที่เราจะต้องโปรแกรมเข้าไปฉันจะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นอ๋อถ้าฉันแต่งหน้าขึ้นมาให้มันดูหน้าตาสดใสบ้างอ๋อโค้ชใหม่บอกให้ลงรองพื้นใช่ไหมให้ติดขนตาใช่ไหมขนตาต้องหนาไหมไม่จำเป็นขอแค่บางๆก็ได้เอาที่เราสบายใจ อ๋อโค้ชบอกให้ปัดแก้มใช่ไหมให้ทาลิปสติกใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เป็นตัวเองเลยนะแต่มันทำให้คนอยากดูคุณน่ะ คุณจำไว้ว่าไม่มีใครอยากดูสิ่งที่ไม่สบายตาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าโอเคฉันปรับตัวได้ฉันดีขึ้นได้ฉันลองเปลี่ยนการแต่งตัวได้แต่ฉันเป็นคนชอบใส่สบายๆนะโค้ชใหม่มีใครบ้างไม่อยากแต่งตัวสบายๆคะมีใครที่อยากจะใส่ชุดรัดรูปแบบนี้ตลอดเวลาคะ No way ค่ะทุกคนอยากใส่ชุดสบายๆทุกคนอยากทำผมสบายๆทุกคนอยากเป็นคนสบายๆแต่สิ่งที่มันเป็นกับดักส่วนใหญ่ของคน จำนวนมากก็คือ มักติดกับดักความสบายจนหลายครั้งมันกลายเป็นความมักง่ายโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น growth mindset ฝากทุกคนไว้ฉันดีขึ้นได้ฉันปรับตัวได้ฉันพัฒนาได้ฉันเก่งขึ้นได้ฉันไม่ได้เก่งได้เท่านี้ฉันไม่ได้พูดได้แค่นี้ฉันไม่ได้ออกกล้องแล้วทำได้ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำในวันนี้แต่ถ้าฉันทำอีกฉันดีขึ้นได้นี่คือสิ่งที่สองคือ growth mindset นั่นเองค่ะสิ่งที่สามค่ะที่อยากจะฝากทุกคนไว้ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้ถ้าโค้ชใหม่ไม่มีสิ่งนี้มาไม่ถึงวันนี้ค่ะนั่นก็คือเป้าหมายเป้าหมายที่เรากำลังจะเดินทางไปและเป้าหมายนั้นถูกซอยย่อยลงมาบางคนอ่ะสมมติหลายคนตั้งว่าโอเค ฉันมาเรียน ฉันยังไม่อยากคิดเยอะฉันอยากเริ่มต้นที่ ทำเงินได้หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทก่อน คุณระบุด้วยหนึ่งแสนภายในเมื่อไหร่สมมุติหนึ่งแสนภายในหกเดือนวันนี้เป็นเบบีเลยเริ่มต้นใหม่เลยหนึ่งแสนภายในหกเดือนบางคนบอกว่าทำมาสักระยะแล้วมีฐานแฟนมาสักระยะแล้วขอหนึ่งแสนภายในสองเดือนอ่ะสมมติเนาะสมมติหนึ่งแสนภายในสองเดือนกับฐานแฟนที่สร้างมาแล้วสิ่งที่คุณต้องย่อยลงมาคือถ้าอย่างนั้นมันเท่ากับเดือนละเท่าไหร่เดือนละ ห้าหมื่น บาทโอเคมีเป้าหมายแล้วก็ซอยย่อยเป้าหมายลงมาพอซอยย่อยเป้าหมายลงมาหลักเดือนเดือนละ ห้าหมื่น ใช่ไหมซอยย่อยลงมาอีกค่ะย่อยลงมาเป็นสามสิบวัน ห้าหมื่น หารสามสิบวันตกวันละเดาเอาเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทหรือไม่ก็ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทประมาณนี้โอเควันละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทสามสิบวันฉันจะได้เดือนละ ห้าหมื่น บาทถ้าอย่างนั้นฉันซอยย่อยลงมาว่าหนึ่งวันฉันจะทำยังไงให้เกิด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเพราะฉะนั้นย่อยไปดูเอ๊ะคอร์สออนไลน์ที่โค้ชตั้งให้ฉันต้องทำเดือนหนึ่งกี่คอร์สโอเคงั้นฉันขายวันละคอร์สได้ไหมหรือสองวันคอร์สก็ได้ก็ทะลุเป้าแล้วไหมเพราะฉะนั้นย่อยลงมาอีกค่ะถ้าฉันต้องการวันละ หนึ่ง พันสามร้อยสามสิบสาม บาท วันหนึ่งฉันควรใช้เวลากี่ชั่วโมง บางคนบอกโอ๊ยวันนี้ขี้เกียจ โอ๊ยวันนี้ต้องทำอีกแล้วอ่ะต้องทำคลิปอีกแล้วอ่ะใช้เวลากี่ชั่วโมงเพื่อได้เดือนละ ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคุณลองให้เวลาตัวเองหน่อยบางคนบอกว่าโอ๊ยตั้งสามชั่วโมงแน่เยอะจังเลย โอ้ตั้งห้าชั่วโมงเลยเยอะจังเลย คุณจะเอากี่ชั่วโมง อนาคตของคุณคุณให้เวลาเท่าไหร่สำหรับตัวโค้ชใหม่ในวันเริ่มต้นโค้ชทุ่มให้หมดเลย ข้อจำกัดทุกคนมีค่ะ ไม่ว่าจะไม่มีเวลา มีค่าใช้จ่าย พูดไม่ได้ไม่ยังไม่พร้อมซื้ออุปกรณ์ ยังไม่พร้อมซื้อเสื้อผ้า ทุกคนมีข้อจำกัด แต่ให้คุณย้อนกลับไปที่ข้อที่สอง growth mindset growth mindset จะถามคำถามคุณใหม่อีกครั้งว่า แล้วฉันจะทำยังไงเพื่อให้ฉันทำได้ดีขึ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำถามที่เราถามตัวเอง พอมันเปลี่ยนไปผลลัพธ์ในชีวิตคุณเปลี่ยน คุณลองถามตัวเองว่าถ้าฉันอะ ตีว่าฉันกำลังทำงานประจำแล้วตีว่า วันหนึ่งทำงานแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงเพื่อทำยอดให้ได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อวัน ฉันจะทำอะไรบ้าง ย่อยลงมาฉันต้องคิดคอนเทนต์ใช่ไหม ฉันแต่งหน้าให้เสร็จตั้งแต่เช้าใช่ไหม ฉันคิดหัวข้อเก็บไว้ใช่ไหม ฉันหาที่ถ่ายคลิปใช่ไหม ถ้าวันนี้ยังทำเองทำคนเดียว ฉันตัดคลิป ตัดคลิปเสร็จ ฉันโพสต์ ถ้าฉันมีเวลา ฉันไลฟ์ นี่คือสิ่งที่โค้ชใช้ในวันเริ่มต้น แล้วก็ใช้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ เพียงแต่ว่าพอเดินทางมาถึงวันที่เราตั้งเป้า แล้วทะลุเป้า ตั้งเป้าและทะลุเป้า คุณมีหน้าที่ตั้งเป้าใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม พอคุณตั้งเป้าใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม คุณจะรู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้น และคุณรู้อยู่แก่ใจว่าไม่ว่าเป้าหมายอะไรก็ตามที่ฉันตั้ง ฉันไปได้เสมอ ฉันทะลุได้เสมอ สรุปง่ายๆสั้นๆ ข้อที่หนึ่ง กลับไปทวน บทเรียนทั้งหมด วันนี้ไม่ว่าใครคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยเรียนอะไรมา แล้วคุณสงสัยว่าไม่เห็น work เลย คุณได้ถามตัวเองหรือยังว่าฉันได้ทำเต็มที่หรือยัง ก่อนจะโทษคนอื่นต้องดูตัวเองก่อนเนาะ ข้อที่สอง โปรแกรมตัวเองใหม่เป็นคน growth mindset ทุกอย่างดีขึ้นได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ ตัวฉันพัฒนาได้ ชีวิตฉันดีขึ้นได้ ฉันสวยกว่านี้ได้ ฉันเก่งขึ้นกว่านี้ได้ และข้อที่สาม มีเป้าหมายและซอยย่อยเป้าหมาย จนมองเห็นว่าคุณต้องทำอะไรในแต่ละชั่วโมงค่ะ นี่คือบทสรุปให้กับทุกคน ถ้าอยากประสบความสำเร็จรวมอยู่ในคลิปนี้แล้ว เอาไปใช้กันนะคะ จากโค้ชใหม่มนัญญา ส่งพลัง ส่งความรัก ส่งความเป็นไปได้ให้คุณผ่านคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ด้วย ถ้าชอบมากก็แชร์ไปบอกเพื่อนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ